สามครั้งเอากราบสามครั้ง กราบอย่าเพิ่งเงยขึ้นให้ก้มลงก่อน ว่ากายกรรมวจีกรรมกรรมอันใดที่ ลูกหลานได้ ล่วงเกินว่าในใจเขาเนี่ย กราบก่อนอย่าเพิ่งเงยขึ้น หมอบลงหมอบลง อ้าวโยมจับภาพไว้ นึกในใจสิ่งใดที่เราล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่วันนี้ขออโหสิกรรมและขอบรรพชาอุปสมบทเพื่อทดแทนบุญคุณของท่านเอาเงยขึ้น อ้าวต่อไปกราบอีกสองครั้งเอา กราบเออ เอาเงยขึ้นเออ เอากราบ อ้าว ต่อไปให้เราท่านทั้งหลายที่เป็นพ่อนาคแม่นาคมอบผ้าไตรให้ลูกนาคเพื่อจะได้ขอบรรพชาอุปสมบท มอบไป เงยขึ้นอ้าวรับ รับเออเอามอบไตรให้ เสร็จแล้วพ่อนาคแม่นาคก็ลุกไปนั่งตามอัธยาศัย อ้าวนั่งตรงไหนก็ได้ เออเอาถ่ายรูปก่อนก็ได้เดี๋ยวจะเป็นรูปพระแล้วนะ